ก็โอเคนะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง AKR เราเช่นเคยวันนี้ช่อง AKR จะมานำเสนอ ห้า วิธีทำให้คุณความจำดีนั่นเอง ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AKR ด้วยนะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมแท็กเพื่อนมาด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลย Let's go สำหรับวิธีนี้ให้นั่งสมาธินั่งวางลงแม่งไปเลย นั่งแม่ง โอ้เพียงจงความจำดี โอมเพียงจงความจำดี เพียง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  ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจำไม่กล่องกับมือเออจำแม่งเบิดเลย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหกสิบหกบวกสิบหกเป็นสามสิบสองหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่สามบวกสามเป็นหกสี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบสองหึ โอ้แปดบวกแปดเป็นสิบหกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่จำจำกูเกิดวันที่สิบหกกูเกิดวันที่สิบหกกูเกิดวันที่สิบหก วันนี้กูต้องทำการบ้านจดจอวิธีนี้จดจอวันนี้กูต้องทำการบ้านคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะดนตรีโอ้หลายวันนี้กูต้องทำการบ้านวันนี้กูต้องทำการบ้าน วันนี้กูต้องทำการบ้านอืม วันนี้ต้องทำการบ้านมื้อนี้ต้องเฮ็ดการบ้านเฮ็ดการบ้านเฮ็ดการบ้านการบ้าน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 แม่งเศร้า ทำให้ความจำดีเรียนเก่งมันต้องทบทวนทบทวนสูตรฟิสิกส์กฎของนิวตันซิกมา ซิกมา X ซิกมา F เท่ากับศูนย์ อ๋อซิกมา F เท่ากับศูนย์ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ความเร่งแรงปฏิกิริยาไม่เท่าแรงปฏิกิริยาแรงดันไม่เท่ากับแรงต้าน action เท่ากับ reaction แรงซ้ายเท่าแรงขวาแรงตรงข้ามเท่าแรงตรงข้ามซิกมา F เท่ากับศูนย์ สูตรอิหยังล่ะวะ สูตรของความเฉื่อยซิกมา F เท่ากับศูนย์ สูตรของความเร่งซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ สูตรของหยังอีกแล้ววะ อ๋อ สูตรของรอก สูตรของรอก E เท่ากับ F ส่วน N กำลังสองอือจำจั่งซี้ตัวได้ละตัวบาดนี้ สำหรับวิธีนี้ก็ให้จำแล้วนำมาพูดเออ จำแล้วนำมาพูด ท่องสูตรคูณท่องสูตรคูณก็บ่ทันได้จำแล้วนำมาพูด <laughs> จำแล้วเนาะมาพูดเฮ็ดจั่งใดวะ อีเหี้ยจำนำบ่ได้ อ๋อ L I ลิเธียม N A โซเดียม K โพแทสเซียม R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R แฟรนเซียม N ไนโตรเจน O ออกซิเจน S ฟอสฟอรัส S E กำมะถัน คอปเปอร์ U C U คอปเปอร์ เออจำกันเอาพูด สูตรเคมี อะตอม นิวเคลียร์ นิวเคลียส กฎของนิวเคลียร์ก็ว่าของนิวเคลียร์ กฎของนิวเคลียสก็ว่ากฎของนิวเคลียส อะตอมเล็กกว่ามวลอะตอม มวลอะตอมเล็กกว่ามวลอะตอม ไอโซโทปก็คือโปรตอนเท่า ไอโซโทป ไอโซโทน ไอโซบาร์ ไอโซโทนก็คือนิวตรอนเท่า ไอโซบาร์ก็คือบนเท่า ก็คือเลขมวลเท่า จำได้แล้ว เรียนเก่งแน่นอน ก็โอเคนะทุกคนก็จบกันไปแล้วกับ ห้า วิธีทำให้ความจำดีนั่นเอง ที่พูดในคลิปไม่มีสาระแต่อย่างใด ก็อย่า ก็อย่านำไปใช้กันเลย ฟังเพื่อเป็นความตลกฮาฮาพอ เพราะว่าในคลิปนั้นไม่มีสาระอื่นๆอย่างใดเลย ที่เราพูดอะตอมนิวเคลียร์ อะไรนั่นนะมันไม่ถูกเออจับมามั่วแค่นั้นแหละ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AKR ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ see bye.